สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อสมองสบอนที่เขามารับเบิงรับชมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนลนะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาว่าบ้านคือหลังใหญ่แท้ครับ นี่บ้านสาวโบเด้อพี่น้อง มันก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง มันเป็นบ้านสองชั้น เป็นบ้านสองชั้นต่อหน้าต่อหลังไปเรื่อย เป็นบ้านใหม่ทั้งเทิงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้าน เฒ่าพ่อและถ้าบ้านน้องสาวสมวยอยู่ บ้านสมวย อันนี้ก็สิเป็นบ้าน สาวนิด โอ้เบิ่งในบ้านจะแตกแล้วนี่
อืม มี เอฟ ซี ฝากเงินมาให้แน่
ห่างเลย
จะไปซื้อปูนมาเทบ่มีเงิน
บ้านจะ บ้านจะห่างจะเพละ อ่าสบายดีสนิทโซนม
สบายดีพี่น้อง มีเวลาปลุกมาดอก
อ่าถ่ายทางนี้ก็แล้วกันจังหน่อยกล่องเขาสิแตก
ของจะเตะก็เรื่องของเจ้า
สนิทจะเฮ็ดหยังเนี่ยนี่
คอยสิเฮ็ดเอากระปุกลูกแนวหวานก้า
สนิทสิล้างข้าวปลูกพี่น้อง เพิ่นสิล้างข้าวปลูกนี่คือวิธีล้างข้าวปลูกของเจ้า
อืมล้างเอาเขาดิมันออก
ล้างแล้วเสือเขารีบออกเอาข้าวหมากไว้พี่น้อง อันนี้ก็คืออัน เขาเวลาลงน้ำเขาหมากกลาง เขารีบมันก็สิฟูขึ้นมาเนาะ โอ้ยจะเห็นอันนี้มันทางหน่อยโพดโพดจะทางขาว
แล้วมันย่อยะนะ
ก็สิลอยเข้ามาแหละมันก็สิเหลือแต่เขาอัน เหลือแต่เขาตัวมัน มากๆตัวมัน ตรงแห้งๆตัวมันที่สมบูรณ์เม็ดสมบูรณ์อ้าไก่เจ้าขาวผู้อยู่ผู้
โอ้
สุดสวดอยู่ ไปแม่ไปไหนจะว่าจะบ่เปิดปิดประตูไว้ <laughs> เจนี่เด็ดแล้วพี่น้อง ต้มซั่วต้มซั่ว เบิดแล้ว <laughs> แล้วก็ไปเซ เซมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วก็เซอะ เซอะขึ้นมาแล้วก็ไปอบไว้พี่น้อง มันออกงอกงอกมันแตกแล้วก็ เฮาก็ ไปหว่านบัดนี้เนาะ อบไว้บัด เฮาแค่แช่ข้าวให้มันอิ่มน้ำให้ ให้มันได้น้ำได้รับน้ำ ให้มันเปียกแล้วเฮาก็มาอบให้มันออกงอก
เป็นสงสารนะก็มี
เป็นข้าวสารนำก็หลายแล้วห้องเอาโรงสีเฮ็ดเนาะ เออโรงสีมันก็สีแห้งเนาะ มันบ่คือเฮาผาดเองเด้ จังว่าแต่พ่อแต่แม่เฮาน่ะ เอาข้าวปลูกลูกแนวนี่เพิ่นสิผาดเอาเนาะเจ๊
ปลูกเอา
โปะเอามีแต่หน่วยมากๆหล่นแล้วก็ พอเพิ่นสิบ่โปะจนหลอนเด้เนาะ
อืม
โปะเอาแต่หน่วยที่มันโตนๆ แต่ว่าซุมื้อนี้อิหยังก็มาความสบายมาได้อิหยังก็ดีพี่น้องเอ้ย ให้เขาสีให้แล้วก็เอา แล้วมันก็สิมีเม็ดข้าวสารออกมาเป็นบางเม็ด บางเม็ดบางอันนั้นมันก็สิเป็นข้าวสาร เทได้บ่
ล่างอีกเนาะ ล่างข้าง
มีวิธีแส่ได้พี่น้อง โบราณเพิ่น โบราณเพิ่นพาเฮ็ด วิธีแส่ข้าวปลูก เฮ็ดนี่ เอาตายค่ะค่ะ อื้ออื้อเอา เอาเอาตาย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 หน้าแหล่หน้าดำเลยเอา สิได้เว้าจักเทื่อสิได้พังจักเทื่อบ่พี่น้องมาเว้าบ่สุดจักเทื่อคาแต่ไหลไก่ <laughs> วิธีแส่ข้าวปลูกก็คือเป็นคำโบราณเพิ่นตั้งแต่โบราณเพิ่นเนาะ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดยามแส่ข้าวปลูก เอาสำลีมาใส่นวลผายมาใส่เจ้
วิธีข่อย มาเขาหึง
นวลนวลผายมาใส่
มันก็อ่อนแล้วเขา
บ่บ่เกี่ยว อันนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดเคล็ดลับ เฮ็ดให้ข้าวอ่อนข้าวในนาบ่
เดี๋ยวก็เอามาใส่สำลีข่อยอยู่ในเพื่อน
ข้าวในนาบ่แข็งเอานวลฝายมาใส่เอางิ้วมาใส่ มาป้อนลงให้มันอ่อน อ่อนคือนุ่นนี่ นี่เด้หมากงิ้วมันบ่หล่นลงมาบ่ จักหน่วย เออก็ดึงเอาหน่วยหนึ่งนี่เด้ โอ้ยหมากงิ้วงามแท้เอ้ยนี่เอ้ย แต่เสียดาย เสียดายเด้ บ่ได้เอาแต่เอ้ยยวนเราขอเอ้ยยวนเราขอเราสิเอา ให้เอ้ยยวนเอาอยู่หน้าเราก็สิเอา
เอาไปขาย
เสียดายแล้วบ่
เอาขายแล้วก็ขาย
นี่พี่น้องเอานุ่นเอางิ้วนี่ใส่นี่ ใส่ในอันข้าวปลูกนี่ กระปูกก็สิอ่อนแล้วบาดนี้
มา
นี่วิธีแก้เคล็ด พูนใส่ในกระสอบพูนบ่ได้ใส่ในบ่อนล้างข้าว
นี่สิเปื้อนเขาอีกซะ
ทิ่มใส่กระสอบ
อันดึกเขาสอบตัวน่ะมาสอบมันสิเสเบิดสอบบ่ตัวน่ะถามมันดู
เออ เอาใส่ในกระสอบ ข้าวปลูกวิธี แก้เคล็ด
มันสิเสเบิดบ่
ข้าวก็สิบ่แข็งในบาดนี้ข้าวก็สิอ่อนคืองิ้วคือนุ่นนี่คืออันนี้แหละ
จื้อเด้อนี่ เขาอันเขาเอามาแต่น้ำไม่ถาอ้อนน้ำนางเขียวแล้วก็จื้อไว้เด้อ
กระสอบสีเขียว
สอบสีเขียว เอาน้ำเหล่าเค้นก็หายังมาแล้วเป็นเค้น เขียนซื้อไว้
มีมีอันนั้นเนาะซอใหญ่เนาะมีอัน
จื้อเอาไผเอามัน น้องชาเขียวมันเป็นเขาเขาเนี่ยเขาเหนียวไว้เนาะ
ก็
หมอเขียวเป็นเขาเจ้าบอก
ของบ่เค็มเป็นข้าวเจ้า
เขาเจ้าคือสิบ่อันนี้คือสิเอามาลายแค่สอนนี่
ข้าวเจ้าเอามาแช่บ่ได้เบิด แช่ เกลือลาวก็ถอดน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมใส่งานได้บัดนี้ <laughs>
เดี๋ยวเขาก็ใส่เป็นสอบอันนี้เวลาหยกก็หยกขึ้นหยกขึ้นมันจะง่ายใส่น้ำเต็มเต็ม มันจะหมดยาก
ต้นหยังอะนะ
จับอยู่ แล้วก็ดี
ต้นหยัง
ต้นมาละหมุดเบี้ยว
ต้นหมากละมุด โอ้
แล้วเขาก็หยกขึ้นหยกขึ้นก็ต้องมาเทมัน
อ้าว
แน่ สอบขาด <laughs> โอ้ยแล้วโลด
เดี๋ยวแล้วกูเก็บมาเนี่ย กูหาสอบมาแม่
แล้วโดนงุ้มเลยหนึ่งบ่ได้
กูหาสอบมาแม่ก่อนอยู่แล้วก่อนเอา
ย่อผัดขาดกว้างเลย แนวนี้เขาปลูกสิบ่ฮอดหน้าดอกแนวนี้เนาะ
ตอนนั้นข่อยก็ว่าดีอยู่ ตอนกันเลยบ่
หมดแล้วคือ
ซ้อนรถก็ได้ เทก็ได้
เอาไปตั้งไว้ปลายหยาพุ่นตัวนี้
อืมเดี๋ยวไป
นี่ล่างนี่ก่อน เจ้าลูกหยาบ่เนาะ
เอ้ย
กูลกอีเนี่ยจนได้ปิดกันเนาะ
ลงได้บ่ลงได้บ่
กะมันเลืองก็ได้หักมันมันเถาได้กะปีปลายกะเดือนปลายเด้ หยาบ
เอาลงได้บัดเอาขึ้น
หยาบแม่ไม่พอก็ยังเหนื่อย ถ่วมบ่บ่ถ่วมก็ตักน้ำใส่
น้ำพ้นอีก
ผล
น้ำพ้นเย็นฉ่ำเลย
เอาอันอันนั้น
ออกออกหากไว้
เออ
เอามาอีกเด้อเลยนะ
ออกหากไว้พี่น้อง
เอาปุ้ยให้เพื่อนน่ะแกมา
เป็นน้ำพ้นบ่
โอ้ยล่างหนากูว่าอยู่
เอากันชาย
มันได้อย่างอาบน้ำเพื่อเลย
อาบน้ำไปเลยไม่ต้อง
อาบลูกมึงกูเด้อ ให้เรียกตักเขา
เตียงบ่แย้มหยอกหลานบ่
ยินแต่เสียงอึกอึกอึกอ่ะ
นั่งเฝ้าหลานบ่ได้ไปทางใด มึงขึ้นเทิงกูก็ขึ้นเทิง <laughs> ว่าอย่างแย้มว่ามึง
นี่คือที่บ่ต้องนอนเรื่องกล้วยดอกกูนะ
มึงขึ้นเทิงกูก็ขึ้นเทิงมึงลงหลุมกูก็ลงหลุมแล้ว <laughs> พ่อใหญ่แย้มบ่ได้ไปไสได้พ่อใหญ่แย้ม
เรียกว่าดอกมันนี่นะนี่ก็ได้ เดี๋ยวมาสั่งว่ากูอุ้มในลูก
เฝ้าแต่หลาน
อุ้มรถขอยังอยากนอน
แพงหลาน
ใช้ลูกนะ แยมท้องผมอยู่ในผู้หนึ่งอยู่นะคะผมในมือเนาะสองคน
แพงหลานคือหยังนี่เห็นว่าแนวนั้นก็ดิ
โอ้มีแต่เขาลิ ตายว่ะ
เขารีบแล้วตัวมันพูน
เสือก็ผิดสิก็ผิดเออจะพูดอะไร นี่ก็ค่ะ มันมีอยู่ตัวนี้ไปเสือเอาแต่มันก็บ่ลายดอกแต่มันก็มีอยู่
เขา โอ้ย น้อยเดียวหนึ่งพอดี
นี่ได้ข้างล่าง
ให้ไก่กินโลด เอาไปให้ซะไก่ซากิน เอาถ้วยนะตักออกไว้นี่ตักตักมาใส่
เขาลิมันเห็นเลย
นี่
อืม
จางกัน เขาลิ โอ้เขาลิดีเลย
มาดำหน้าสวยเด้อพี่น้องปีนี้ ค่อยเล่าค่าลูกค่าลูก ตั้งมวยค่าลูกข่อยดำบ่ได้ซาโบก็ซาโบก็ดังฮัก
<laughs>
ข่อยบ่ไหวเด้ข่อย
ว่าเป็นตาย้านได้แก่รอบสามแท้พี่น้อง
บ่ไหวเด้นี่นะ บ่ได้ใจดีกะ เอฟ ซี ซาโบกับฝากมาซอยจักสี่สห้าร้อยเด้อ
ห้าสิบบาท
พอได้ค่าลูกกะนี่ดำมาดอกผู้เดียว
<laughs> จ้ะ <laughs>
ไว้บ่เจ้า
ไว้
ไหวบ่ข่อยนี่
ดำผู้เดียว <laughs> อันเพื่อที่แล้วให้เจ้าเราเจ้าขีดกองก้นกับหลังและ
ไหวบ่
อันกองก้นเบิ่งหน้าหน้าเวลาขาดแล้วนะคือว่าให้ใหญ่ใหญ่ <laughs> สองหลอดงามคาไป
ให้ใหญ่ก็ให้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 กว้าง
หมดอะ
บ่ได้ไปกินมันเมื่อยอยู่ก็แบบนี้เราไปอยู่กันจะเห็ดไปสิ
แก่ไปแล้วแก่ไปให้ไก่เครื่องไม้ของเขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง แช่ไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยกระปุกก็เลย คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีทุกคนบ๊ายบาย
เอาใส่ร่วมกันใช้บ่ได้กันที่ทางเดียวกันนี่